ล่าสุดลูกสาวโตแล้ว เผยภาพปัจจุบันน้องมายด์ ป่วนเมือง ล่าสุดมีลูกสาวโตแล้ว ถ้าเราจะย้อนกลับไป 10 กว่าปีก่อน เชื่อว่าวัยรุ่นยุค 2000 จะต้องร้องเพลงเด็กดอยใจดีตามกันได้อย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าของเพลงนี้นั้นคือน้องมายด์ ป่วนเมือง หรือมายบุญพัชรีคนนี้นี่เองสำหรับน้องมายเด็กสาวสวมชุดชาวเขาจากเจ้าของเพลงฮิตเด็กดอยใจดี ที่ร้องว่าผมเอาแครอทมาฝากอยากให้เธอได้กินผักมีวิตามินไม่ต้องกินของแพง ซึ่งหลายคนคงจำเธอได้อย่างแน่นอน เมื่อช่วงปี 2559 น้องมายเป็นข่าวโด่งดังจากการประกาศวิวาห์กับหนุ่มนอกวงการก๊อฟธนโชติหนุ่มนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหาร ทั้งที่น้องมายอายุเพียง 21 ปี เตรียมงานไว้ตั้งแต่ต้นปีและคุยกับทางบ้านและผู้ใหญ่ และตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้น้องมายยังบอกว่าตนและแฟนรู้จักกันตั้งแต่ม.1 แต่คุยกันแบบเพื่อนมาเรื่อยๆ เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา ทางบ้านของแฟนนั้นเป็นคนจีน อายุค่อนข้างห่างกัน ส่วนตัวคิดว่าการแต่งงานเร็วไม่ได้มีปัญหา และมีโอกาสสร้างอะไรได้หลายๆ อย่าง ถ้าพร้อม เคยมีปัญหากับสามีตอนที่ยังไม่แต่งงานจับได้ว่าเขามีแอบมีผู้หญิงคนอื่น เจอคนนั้นคนนี้สวยก็ชอบไปหมด เราก็เลือกเดินออกมาเอง แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาหาโดยน้องมายตอนนี้จะอายุ 30 แล้ว ปัจจุบันสาวมายทำงานเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ และหันไปทำธุรกิจส่วนตัว อีกทั้งยังมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น และได้กลายเป็นคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ สวัสดีครับ